บ่พากันถ่ายโปสเตอร์แล้วบัดนี้
เออ งานไม่ทำแล้วครับ มีคนอู้งานครับ
มีมีคนอู้งานครับ ไปถ่ายรูปกับน้อง
มีคนอู้งานครับ คนอู้งานครับ
โอเค
สวย
ป้า งามแค่หวาน
วันนี้นะลูกไปหัวหลาน
เออ เพิ่นเพิ่นอยู่พุ่นน่ะป้า เวลาขาไทย พ่อกูน่ะ เวลาเวลาไทย
จะไปกองเป็นโซ่เนี่ยมันผมลุกเลย
มันล็อกอะ
อุ้ย ไม่ยัง
เดี๋ยวจะมา
เอา
โทรหาเราเราก็บอกเราไปหาที่ว่าคือมาถามแล้ว
เอาภาพนิ่งก่อนครับ โอเค